เกษตรกรเมืองสงขลาปลูกถั่วฝักยาวกว่า 2 ไร่ เริ่มเก็บผลผลิตเพื่อเป็นรายได้เสริมเลี้ยงครอบครัวสามารถเก็บส่งขายได้ทุกวันครับ นายอาเลดบินมุสาและนางหวันสาเราะบินมุสาสองสามีภรรยาบ้านเกาะแต้วหมู่ที่ 6 ตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลา ที่ปลูกถั่วฝักยาวในพื้นที่กว่า 2 ไร่ ปลูกพืชอายุสั้น ใช้น้ำน้อย หมุนเวียน เช่นผักบุ้งผักกาดคะน้าถั่วฝักยาวแตงกวา ได้ผลผลิตเกินคาด สร้างรายได้เป็นอย่างดีให้กับครอบครัว ได้เล่าให้ฟังว่าวิธีการปลูกโดยหยอดเมล็ดถั่วฝักยาวในหลุมเดิมของแตงโมที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปหมดแล้ว ใส่ปุ๋ยและได้ใช้น้ำจากสระน้ำขนาดเล็กที่ขุดเก็บเอาไว้ ให้น้ำวันเว้นวันก็เพียงพอสำหรับการปลูกถั่วฝักยาว 2 ไร่ ประมาณ 2 เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตขายได้แล้วครับ
ซึ่งวันแรกที่เก็บผลผลิตถั่วฝักยาวได้นะคะจำนวน 35 กิโลกรัมเพื่อที่จะส่งให้แม่ค้าที่สั่งจองมาล่วงหน้า หลังจากนี้ก็ผลผลิตจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สามารถเก็บได้ทุกวันไม่ต่ำวันละ 50 กิโลกรัมและจะเก็บได้ประมาณ 2 เดือน คาดว่าผลผลิตรวมทั้งหมดนะคะประมาณ 2,500 บาท จนถึง 3,000 ขออภัยค่ะคาดว่าประมาณนะคะประมาณ 2,500 กิโลกรัมจนถึง 3,000 กิโลกรัมค่ะ จะมีแม่ค้านะคะมารับซื้อถึงบ้านในราคากิโลกรัมละ 15-20 บาท หากขายเองนะคะในหมู่บ้านหรือว่าในตลาดนัดชุมชน จะได้ในราคาไม่ต่ำกว่า 30 บาทต่อกิโลกรัม คิดเป็นรายได้กว่า 40,000 ถึง 50,000 บาทกันเลยทีเดียว ซึ่งในการปลูกถั่วฝักยาวนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวได้เป็นกอบเป็นกำค่ะ
ทั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางเทศบาลตำบลเกาะแต้วสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองสงขลาคณะอาจารย์นักศึกษาคณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาที่เข้ามาให้คำแนะนำความรู้การจัดตั้งกลุ่มการผลิตการตลาด พร้อมจุดประกายการปลูกพืชสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรตำบลเกาะแต้วครับ